ถ้าเราจะใช้รีโมทกดสตาร์ทเครื่องยนต์เราต้องล็อกรถก่อน ครับต้องล็อกเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กดค้างไว้ประมาณห้าวิครับพอครบห้าวิแล้วก็ปล่อยแล้วเขา auto start เอง จะประมาณว่านับหนึ่งถึงห้าครับแล้วก็ปล่อย แล้วก็สตาร์ทเครื่องเอง ครับพอสตาร์ทเครื่องเสร็จแบบเนี้ย ถ้าเราไม่กดอะไรเลยนี่เลยอีกสิบนาทีเดี๋ยวมันจะดับเครื่องของมันเอง นะครับแต่ถ้าเรากดคลายล็อกแล้วเราขึ้นไปขับรถมันขับได้เลยมันจะไม่ดับเครื่องแล้ว ครับแล้วก็ถ้าเราจะดับเครื่องด้วยรีโมททำเหมือนตอนสตาร์ทคือกดปุ่มปุ่มเดียวกันกดค้างไว้แบบนี้เลย ค้างไว้ประมาณห้าวิ มาดับเครื่องไปเลย เครื่องยนต์ดับประตูไม่เปิดนะครับดับเครื่องให้อย่างเดียว แล้วก็ตัวปุ่มนะ ครับเหยียบเบรกแล้วก็แตะเข้าไปหนึ่งครั้งมันก็สตาร์ทเครื่องให้ครับดับเครื่องทำมันตอนสตาร์ทคือเหยียบเบรกก่อนแล้วแตะหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้ถ้าเราปิดประตูสนิททุกบานขับรถนะครับมันจะมีระบบ auto lock ให้ จะมีระบบ auto lock ให้อัตโนมัตินะครับ ปิดประตูสนิททุกบานแล้วก็หลังจากนั้นประมาณสักห้าถึงสิบวิถ้ามีการเหยียบเบรกมันจะล็อกประตูให้แบบนี้เลย ครับประตูจะล็อกให้หมดทั้งคันเลย ครับตัวนี้สามารถเปิดแอร์สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้เราลงจากรถได้ครับเอารีโมทลงมาด้วยได้ แล้วก็ กดล็อกไว้เลย สามารถล็อกไว้ได้โดยไม่ต้องดับเครื่องสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ได้ ลงมาแล้วก็ล็อกประตูไว้ได้กลับมาจะขึ้นขับรถก็กดคลายล็อกขึ้นไปขับได้เลยนะครับ นี่ครับกดรีโมทคลายล็อกได้ ไม่ต้องเรียกคนบนรถมาเปิดให้ครับเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับเองได้เลย เครื่องก็เหยียบเบรกก่อนแล้วก็แตะหนึ่งครั้ง นะครับตัวเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานแทนกุญแจได้เลยก็คือ สามารถเปิดกุญแจโดยไม่สตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับอย่างเช่นเราต้องการเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่อง นะครับให้เรากดปุ่มนี้เข้าไปเลยนะครับไม่ต้องเหยียบเบรกกดเข้าไปเลย กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งจะเป็นสัญญาณ เอ ที ซี ครับเหมือนเปิดกุญแจไปแก๊กหนึ่งตัวนี้ก็จะมีไฟสีฟ้าติดกระพริบให้นะครับครั้งที่หนึ่งก็ ชุดชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ที่ชาร์จโทรศัพท์ที่จุดบุหรี่ใช้ได้วิทยุเปิดได้นะครับกดไปอีกครั้งจะเป็นสัญญาณไฟ on ครับ สัญญาณไฟ on คือไฟทุกอย่างเปิดหมดเลยครับกดไปอีกครั้งมันจะปิดมันจะวนแบบนี้ครับครั้งที่หนึ่ง เอ ที ซี ครั้งที่สอง on ครั้งที่สามปิดนะครับ ในระหว่างที่เราเปิด เอ ที ซี หรือ on อยู่แบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการสตาร์ทเครื่องเราไม่ต้องกดวนให้มันปิดครับเราเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลยแบบนี้ เราเหยียบเบรกเข้าไปแล้วสตาร์ทต่อได้เลยไม่ต้องกดวนให้มันปิดก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น security ด้วยนะครับถ้าเราล็อกไว้ ล็อกไว้แบบนี้ ตัวปุ่มเนี่ยเขาจะไม่ให้สตาร์ทครับมันจะสตาร์ทไม่ได้ถ้าเราไม่กดคลายล็อกก่อนนะถ้ามีคนพยายามสตาร์ทรถแบบนี้เขาจะ alarm ขึ้นมานะครับจะสตาร์ทไม่ได้ เราต้องคลายล็อกแล้วนะครับคือถ้ารีโมทไม่อยู่หรือเราล็อกรถไว้ปุ่มตัวนี้จะไม่ให้สตาร์ทครับจะสตาร์ทไม่ได้ แล้วเจ้าปุ่มตัวเนี้ย ก็ทั้งระบบเลยนะครับมันจะมีระบบ smart key ด้วยจะเซ็ตตัวนี้จะมี smart key ก็คือถ้าเราดับเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์เสร็จลงจากรถ ถ้าเราไม่ล็อกรถเลยมันจะมีระบบ auto lock ให้คือเราถือรีโมทเดินไปเลยห่างระยะสามเมตรครับก็จะ auto lock ให้เลย ประมาณสามเมตร auto lock ให้อัตโนมัติ พอเราถึงเข้าใกล้ระยะประมาณหนึ่งเมตรครับ auto คลายล็อกให้ตัวนี้เขาอ่านไปถึงประตูด้านข้างได้เพราะผมติดตั้งติดตั้งเสาอากาศให้ถึงด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้เลย auto คลายล็อกให้เสาอากาศอยู่ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับติดไว้ตรงนี้จะมีอยู่ต้นหนึ่งถ้าพี่ไปรื้อหลังคาหุ้มใหม่หรือทำอะไรระวังสายอากาศอยู่ตรงนี้มีต้นหนึ่ง นะครับแล้วอยู่ข้างหน้านู้นมีอีกต้นหนึ่ง ตัวระบบ auto lock เนี่ย ถ้าพี่อยู่บ้านเวลาเดินเข้าใกล้มันจะล็อกเออมันจะคลายล็อกเดินออกไปมันจะล็อกมันสามารถปิดชั่วคราวได้ด้วยการกดล็อกไปเลยหนึ่งครั้ง ถ้าลงจากรถแล้วกดรีโมทล็อกเลยมันจะเป็นระบบ manual เวลากลับเข้ามามันจะคลายล็อกด้วยตัวเอง แต่ถ้าลูกค้าลงจากรถถือรีโมทเดินไปเลยมันจะเปิดอัตโนมัติให้เวลากลับเข้ามามันจะคลายอัตโนมัติให้ ลูกกุญแจอยู่ตรงนี้ มีลูกศรชี้บอกสไลด์ลูกสไลด์ตัวล็อกไปด้านนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงลูกกุญแจออกมาได้ ลูกกุญแจจะออกนั่นนิดนึง ลูกกุญแจจะซ่อนอยู่ในนี้เอาลูกกุญแจไปกัดดอกให้เหมือนถุงเดิมเลือดแล้วก็มาใช้ไขเปิดรถได้นะครับตัวนี้ใช้งัดรีโมทได้ รีโมทตัวนี้ไม่มีน็อตถ้าถ่านหมดพี่เอาลูกกุญแจงัดอย่างนี้เลยเปิดฝามามีมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน ครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้โดยไม่ต้องใช้ไขควงนะครับแค่นี้เปลี่ยนได้เลย